สวัสดีครับ สิบหกนาฬิกาสิบแปดนาทีเข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจในเรื่องเด่นเย็นนี้กันนะครับดัชนีหุ้นไทยนั้นแกว่งตัวในกรอบแคบๆนะครับเพราะฉะนั้นยังไม่แน่นอนว่าบนปิดตลาดอย่างเป็นทางการเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วหุ้นไทยจะทรงตัวหรือจะลงแดนลบหรือว่าจะบวกได้เพียงก็ไม่มากมายเท่านั้นเองครับเวลาในขณะนี้หุ้นไทยเคลื่อนไหวที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก จุดปรับลดลงเพียง ศูนย์จุดสองเก้า จุดถือว่าเบาบางนะครับส่วนมูลค่าการซื้อขายสุทธินั้นเหลือเพียงแค่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน กว่าล้านซึ่งแตกต่างจากเมื่อวันจันทร์ของสัปดาห์นี้นะครับความผันผวนในสัปดาห์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นวันจันทร์จนกระทั่งถึงกลางสัปดาห์แล้วก็เริ่มที่จะทรงตัวใน สองสาม วันนี้เองครับห้าอันดับแรกของมูลค่าการซื้อขายสูงสุดหุ้นไทยนั้นพบว่าเป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มของปิโตรเคมีและธนาคารที่กลับมาพยุงตลาดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปตทขณะนี้อยู่อันดับที่สองด้วยราคาสามร้อยสามสิบสองบาทขายทำกำไรออกมาสามบาทด้วยกันครับในขณะที่ Advance หรือว่า เอ ไอ เอส ในอันดับที่สี่นะครับราคาขณะนี้เคลื่อนไหวที่ระดับสองร้อยสี่สิบเจ็ดบาทปรับเพิ่มขึ้นประมาณสองบาทเท่านั้นนะครับนับเป็นสัปดาห์รองสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วสำหรับการลงทุนในหุ้นไทยสัปดาห์หน้านะครับจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของการลงทุนหุ้นไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเองครับ มาถึงเรื่องของประเด็นต่อไปกันเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมรถยนต์กันนะครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าตลอดทั้งปีนี้ภาคอุตสาหกรรมรถยนต์นั้นมียอดขายที่ตกต่ำอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นผลิตเพื่อขายในประเทศหรือผลิตเพื่อการส่งออกนะครับแต่คุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์ก็ยังตั้งความหวังนะครับในฐานะโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือปีหน้านั้นประเทศไทยจะสามารถกลับมาผลิตรถยนต์ได้ สองล้านสามแสนคันเนื่องจากว่ายอดการผลิตรถยนต์ทั้งปีนี้ต่ำกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ที่ระดับ สองล้านคันโดยเป็นยอดขายในประเทศมีเป้าหมายอยู่ที่ เก้าแสน คันแต่ขายได้เพียง แปดแสนแปดหมื่น คันเท่านั้นส่วนผลิตเพื่อส่งออกอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ถึง หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านคันก็น่าจะเป็นไปตามเป้าหมายครับซึ่งภาพรวมทั้งหมดในปี ห้าเจ็ด ลดลงจากปี ห้าหก ที่ผลิตได้ สองจุดสี่ห้า ล้านคันซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าปัจจัยก็มาจากเรื่องปัญหาการเมืองและรวมถึงไม่มีการส่งมอบรถยนต์ในโครงการรถยนต์คันแรกส่วนเป้าในปีหน้านั้นอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับตั้งเป้าผลิตไว้ที่ สองจุดสอง ถึง สองจุดสาม ล้านคันแบ่งเป็นผลิตเพื่อขายในประเทศ หนึ่ง ล้านคันเนื่องจากการปรับเงินเดือนข้าราชการเพิ่มขึ้นการท่องเที่ยวที่มีเป้าหมายว่าจะเพิ่มสูงมากกว่าปีนี้การลงทุนภาครัฐโดยเฉพาะการใช้จ่ายงบประมาณแต่ว่ายังต้องจับตามองราคาสินค้าเกษตรที่ตกต่ำในปีนี้จะสามารถฟื้นตัวในปีหน้าได้หรือไม่ขณะที่การเบิกจ่ายงบลงทุนรัฐบาลก็จะมีผลต่อเม็ดเงินที่เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจส่วนการส่งออกนั้นคาดว่าจะสามารถผลิตเพื่อการส่งออกในปีหน้าได้ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนคันนะครับ สมาคมยางพาราในบ้านเรานั้นหนุนเกี่ยวกับเรื่องของโครงการลงทุนไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะ รถไฟทางคู่นะครับคุณชัยยศสินเจริญกุลนายกสมาคมยางพาราไทยบอกว่าถ้าไทยมีเส้นทางการขนส่งทางรางนะครับโดยเฉพาะเป็นรางคู่ซึ่งสามารถจะขนส่งจากไทยไปถึงมณฑลหนานหนิงประเทศจีนก็เชื่อว่าจะทำให้อุตสาหกรรมยางพาราของไทยนั้นขยายตัวได้มากขึ้นครับโดยจะลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งซึ่งปัจจุบันนั้นผู้ประกอบการจะต้องขนส่งผ่านทางน้ำที่ท่าเรือปีนังหรือท่าเรือแหลมฉบังเป็นหลักซึ่งใช้เวลาในการขนส่งเข้าไปถึงจีนสามวันรวมทั้งต้องขนส่งทางบกต่อเนื่องเข้าไปถึงตัวแผ่นดินใหญ่ของจีนด้วยซึ่งทำให้ต้นทุนโลจิสติกในส่วนนี้มีประมาณตั้งแต่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนการผลิตเพราะฉะนั้นอยากให้ภาครัฐนั้นมีการทบทวนค่าธรรมเนียมในการขนส่งให้มีราคาหรือว่าต้นทุนต่ำลงหรือใกล้เคียงกับทางน้ำเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ผู้ประกอบการนั้นใช้บริการขนส่งทางรางนะครับ ตัวเลขนักท่องเที่ยวเข้าไทยโดยเฉพาะในเดือนธันวาคมคาดว่าเบ็ดเสร็จแล้วจะทำให้ตลอดทั้งปีอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านคนครับ ธวัชชัยอรัญญิกผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับได้เปิดเผยว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าเมืองไทย สิบเอ็ด เดือนแรกอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านคนเชื่อว่าธันวาคมซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้น่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาประมาณ สี่ ล้านคนจะทำให้ตลอดทั้งปีนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าไทยใกล้เคียงกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ ยี่สิบห้า ล้านคนและสามารถจะสร้างรายได้เข้าเมืองไทย หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทครับชายศรีวิกรซึ่งเป็นนายกสมาคมผู้ประกอบการวิสาหกิจย่านราชประสงค์มองว่าย่านราชประสงค์นั้นเป็นแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวมากที่สุดโดยเฉพาะกิจกรรมเคาน์ดาวน์ซึ่งปีนี้จะมีการจัดขึ้นและคาดว่าจะมีคนมารวมตัวกันถึง สามแสน คนสร้างเม็ดเงินสะพัดวันเดียวถึง แปดร้อย ล้านบาทเนื่องจากปีนี้ไม่มีเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งเตรียมจัดเทศกาลประดับประดาแสงไฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและถือเป็นประเทศที่สองต่อจากสิงคโปร์ที่จะมีเทศกาลแสงขึ้นมานับตั้งแต่วันนี้จนถึง ห้า มกราคมปีหน้านะครับ แต่กำลังซื้อของพี่น้องคนไทยโดยเฉพาะในช่วงปลายปีไม่ว่าจะเป็นทั้งของขวัญปฏิทินของที่ระลึกนั้นยังคงเป็นประเด็นที่น่ากังวลอยู่ครับ สิริชัยเลิศสิริมิตรนายกสมาคมของขวัญของชำร่วยไทยและของตกแต่งบ้านได้เปิดเผยนะครับว่าจากสภาพเศรษฐกิจที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการจับจ่ายใช้สอยทำให้พฤติกรรมการซื้อของผู้บริโภคหันมาซื้อสินค้าชิ้นเล็กลงและราคาโดยเฉลี่ยก็จะต่ำลงมาเหลือเพียงแค่ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทและจะซื้อสินค้าเมื่อใกล้เวลาปีใหม่มากขึ้นผู้ประกอบการจึงเตรียมสินค้าไว้ทุกขนาดทุกราคาและเตรียมบรรจุภัณฑ์ที่ออกแบบไว้อย่างสวยงามนะครับในขณะเดียวกันตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานั้นยอดส่งออกค่อนข้างทรงตัวผลกระทบจากการเมืองแต่จากการเข้าสู่ไตรมาสสุดท้ายของปีทำให้ยอดขายในประเทศเริ่มเพิ่มขึ้นจากเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงอย่างไรก็ตามครับขณะนี้สมาคมของขวัญของชำร่วยไทยและของตกแต่งบ้านได้จัดงาน Thailand Best Buy สองพันสิบสี่ มหกรรมของขวัญของตกแต่งบ้านขึ้นในวันที่ สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เพื่อให้ประชาชนคนไทยสามารถเลือกซื้อสินค้านานาชนิดได้มากขึ้นนะครับและก็แน่นอนนะครับว่าธุรกิจ เอส เอ็ม อี ไทยในปีนี้ยังคงต้องมีตัวช่วยต่อไปเพื่อปีหน้าคาดหวังว่า เอส เอ็ม อี จะสามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้ได้นะครับสารินีวังตามประธานกรรมการธนาคาร เอส เอ็ม อี Bank นะครับได้เปิดตัวโครงการสินเชื่อแบบใหม่ที่มีชื่อว่า เอส เอ็ม อี คนดีวงเงินรวม สองหมื่น ล้านบาทเน้นปล่อยกู้ลูกค้าเก่าที่มีประวัติการชำระหนี้ดีนะครับแล้วก็ไม่มีการเรียกหลักประกันหรือค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมโดยคิดอัตราดอกเบี้ย เอ็ม แอล อาร์ บวก ศูนย์จุด จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับโครงการนี้ธนาคาร เอส เอ็ม อี Bank ก็ร่วมมือกับเจ้าของตลาดสดหลายแห่งในกรุงเทพและต่างจังหวัดจัดทำโครงการแม่ค้าคนดีขึ้นเป็นครั้งแรกเพื่อปล่อยกู้ให้กับแม่ค้าที่มีประวัติในการชำระดีนะครับเพื่อนำเงินกู้ดังกล่าวไปซื้อแผงในตลาดหรือใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนโครงการนี้จะปล่อยกู้ตั้งแต่ สองแสน บาทถึง หนึ่งล้านบาทต่อรายและจะเริ่มปล่อยกู้ตั้งแต่มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไปครับ และทั้งหมดนี้คือจอโลกเศรษฐกิจในเรื่องเด่นเย็นนี้ครับพักสักครู่นะครับติดตามประเด็นข่าวที่น่าสนใจกันต่อในช่วงหน้าสวัสดีครับ